ก็ขอให้ผลของการทำความดีของเธอ ที่ได้บำเพ็ญมาตั้งแต่อดีต จนถึงกาลบัดนี้ จงบังเกิดเป็นผลเป็นที่น่าชุ่มชื่นใจสำหรับการเข้าถึงซึ่งอริยมรรคและอริยผล ขอให้ผลของการปฏิบัติของเธออันมีทานบารมีก็ดีศีลบารมีก็ดี การเจริญภาวนาเป็นเนกขัมมะบารมีของเธอก็ดี ขอให้ผลที่สะสมกันมาตั้งแต่ต้นยันปลายอันเป็นชาติสุดท้ายชาตินี้ จงยังให้เธอ หลุดพ้นจากความทุกข์และความเดือดร้อนทางกายทางวาจาและก็ทางใจได้เสมอ ขอให้กำลังแห่งความบริสุทธิ์ก็คือความตั้งใจของเธอที่ดี ที่มีต่อองค์เสด็จพระชินสีบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า หมายความว่าเธอได้ตั้งใจสละและก็ละสิ่งที่เป็นความสุขส่วนตัวสละแล้วก็ละสิ่งที่นำพาซึ่งความสุขแก่ตัวแล้วก็เป็นความสุขแก่คนที่เธอรักยังแบ่งปันไปสู่บุคคลเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายทั้งสมณะชีพราหมณ์หรือนักผู้ตั้งใจประพฤติดีปฏิบัติชอบทั้งหลายผู้ที่มีความเดือดร้อนเป็นทุกข์กายทุกข์ใจต่างๆไม่ว่าเป็นมนุษย์หรือสัตว์ทั้งหลาย สิ่งที่เธอได้นำมาเป็นทานอัญจาคะได้ปรากฏเป็นที่เบิกบานในใจของเธอเสมอเรื่อยมา ขอผลแห่งทานเหล่านี้จงได้สนองย้อนกลับไปสู่เธอเป็นร้อยเท่าพันทวี ยังให้เธอได้มีจิตใจที่มีความเบิกบานแล้วก็มีความสุขน่ายินดี เพียบพร้อมไปด้วยคำว่าไม่มีจะปรากฏกับเธอไม่ได้ ขอให้สิ่งใดที่เธอตั้งกำหนดใจลงไปด้วยความปรารถนาจงได้ปรากฏเป็นผลเช่นนั้นเสมอ สิ่งเดียวที่เธอพึงต้องการปรารถนาคือความหลุดพ้น ขอให้เธอสามารถก้าวเดินไปสู่ความหลุดพ้นได้ทุกเมื่อ เมื่อจิตเธอกำหนดใจอยากหลุดพ้นก็จงได้หลุดพ้น แม้นมันจะหลุดชั่วคราวก็จงหลุดพ้นได้อย่างหมดคำว่าลังเลสงสัย จนฝ่าจะถึงกาลสมัย อันขันธ์ห้าของเธอต้องแปรปรวนเปลี่ยนไปจนไม่สามารถยับยั้งได้ ขอการนั้นของเธอความหลุดพ้นจงได้ปรากฏเป็นจริง สามารถหลุดได้พ้นได้ โดยไม่มีคำว่าลังเลและสงสัยในผลที่เธอปฏิบัติก้าวเข้าสู่ความเป็นพระอริยบุคคลในพระพุทธศาสนาอันมีโสดาปัตติผลจนถึงอรหัตผลโดยทั่วหน้านับแต่บัดนี้เป็นต้นไปตราบเท้าของเธอ จะได้ก้าวถึงซึ่งนิพพานในชาติปัจจุบันทุกคนเทอญ